แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 กรมทางหลวงค่ะ ก็คาดหวังว่าคนโคราชจะเห็นชอบโครงการอุโมงค์ทางลอดสามแยกนครราชสีมานะคะ หลังจากที่พบโครงการเอาไว้พับโครงการเอาไว้นะคะเมื่อ 13 ปีก่อน หากคนโคราชสนับสนุนพร้อมเสนองบประมาณ 800 ล้านบาทค่ะ ก่อสร้างได้ในปี 2565 ใช้เวลา 2 ปีแล้วเสร็จค่ะนายพรชัยศิลารมนะคะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 เปิดเผยค่ะว่าจากการขยายตัวของเมืองนครราชสีมาและการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจ การอพยพเข้ามาอาศัยในพื้นที่เพิ่มขึ้นของประชากรจำนวนรถที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะถนนเส้นหลักที่วิ่งผ่าตัวเมืองนครราชสีมา บริเวณสามแยกนครราชสีมา แล้วก็บริเวณสามแยกประโดก รวมทั้งบริเวณดังกล่าวยังมีศูนย์การค้า ร้านค้าย่านธุรกิจเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วก็หนาแน่นค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลนะคะพบว่าบริเวณทั้ง2จุดดังกล่าวจะมีรถยนต์วิ่งผ่านวันละกว่า 100,000 คัน ซึ่งบริเวณโดยรอบมีชุมชนหนาแน่น ในปัจจุบันได้จัดการจราจรด้วยสัญญาณไฟจราจรทำให้ไม่สามารถรองรับการจราจรได้เพียงพอ โดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ การจราจรถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤต จึงนำผลการศึกษาและออกแบบโครงการดังกล่าวมาทบทวน ปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันค่ะ
นายพรชัยกล่าวต่อนะคะว่ากรมทางหลวงนั้นมีแผนที่จะก่อสร้างอุโมงค์บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 2 กับทางหลวงหมายเลข 224 แยกนครราชสีมา เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรหนาแน่น แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในปี 2550 กรมทางหลวงได้ดำเนินการสำรวจ แล้วก็ออกแบบรายละเอียดโครงการก่อสร้างทางลอดบนถนนทางหลวงหมายเลข 2 บริเวณสามแยกนครราชสีมา เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาโครงการ แต่ว่าจากการตรวจสอบพื้นที่โครงการก็พบว่ามีแหล่งโบราณสถานในระยะ 1 กิโลเมตร จากถนนโครงการ จึงเข้าข่ายโครงการที่จะต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่า EIA ก่อนการพัฒนาโครงการค่ะ
ดังนั้นค่ะกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทธรรมชาติคอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัทซิตี้แพลนโปรเฟชชั่นแนลจำกัดให้ดำเนินการศึกษาทบทวนรูปแบบการก่อสร้างที่เคยออกแบบไว้เมื่อปี 2550 และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดผลกระทบต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและสังคมน้อยที่สุดในการดำเนินงานดังกล่าวมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนและการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้ประชาชนหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีโอกาสแสดงทัศนคติแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นเพื่อการดำเนินการพัฒนาโครงการที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นมากที่สุด
สำหรับพื้นที่ศึกษานะคะก็เป็นบริเวณสามแยกนครราชสีมาจุดตัดทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพกับทางหลวงหมายเลข 224 โดยมีจุดเริ่มต้นที่ทางหลวงหมายเลข 2 บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเทศบาล 4 พ่อชำ ช่วงกิโลเมตรที่ 253 บวก 371 นะคะ ถึงถนนมิตรภาพ บริเวณสถานีบริการน้ำมัน PT หรือว่าใกล้กับสะพานลอยคนข้าม ทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ช่วงกิโลเมตรที่ 554 บวก 552 รวมระยะทาง 1,189 กิโลเมตรนะคะ ขออภัยค่ะ 1.189 กิโลเมตรนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ในระยะ 500 เมตรค่ะ จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการในเขตตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา แล้วก็ในการศึกษาผลกระทบด้านโบราณคดีนะคะ ก็จะมีขอบเขตพื้นที่ศึกษาครอบคลุมในระยะ 1 กิโลเมตรด้วยนะคะ จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการจำนวน 3 แห่ง ได้แก่บ้านสำโรงจันทร์ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วก็ประตูชุมพลนะคะ จึงต้องมีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อนการพัฒนาโครงการค่ะ
ดังนั้นเมื่อ จบการศึกษาคราวนี้ครับ จากรูปแบบที่เราเคยมีรูปแบบทางลอดเป็นตุ๊กตาตั้งต้น สิ่งที่ได้รับต่อมาคือเราจะเพิ่มเติมมาตรการอะไรบ้าง ลดผลกระทบต่อโบราณสถานลดผลกระทบต่อสังคม ลดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตการเดินทางของทุกท่านที่วันนี้ทุกท่านได้ร่วมกับพิจารณาแล้วบอกกับเรานะครับ บางอย่างมันสามารถเพิ่มเติมเป็นมาตรการได้ผมยกตัวอย่างเช่นการจัดการจราจรระหว่างก่อสร้างตัวนี้ค่อนข้างสำคัญครับทุกท่านอาจจะบอกเราได้ว่า เช่นช่วยทำให้เร็วหน่อย หรือถ้าหากจะทำรบกวน ให้จัดการจราจรให้โฟลว์อย่างน้อยถึงไหนถึงไหนนะครับอย่างเช่นแยกบขส.เราจะปิดก่อนไหมระหว่างการก่อสร้างพวกนี้เป็นมาตรการที่จะออกมาทั้งหมด นะครับถ้าหากวันนี้เนี่ยได้รับความข้อคิดเห็นนะครับได้รับข้อเสนอแนะเนี่ยผมว่าจะทำให้การศึกษาเนี่ยได้ออกมาตรการมาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็จะคงจะเป็นการนำเสนอระหว่างโครงการอีกหลายครั้งอย่างที่ที่ปรึกษาได้เรียนครับ
คาดว่าโครงการนี้ถ้าเกิดว่าสู่ขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการได้นี่คาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ในการก่อสร้างคะ
ครับ วันนี้เป็นการทำ EIA ก่อนนะครับทำศึกษา EIA เหมือนที่เราทำเมื่อแยกประโดกเมื่อปีที่แล้ว จากนั้นเราจะทำรายงานนำรายงานนะครับเสนอขออนุมัติต่อสผ.เมื่อเห็นชอบแปลว่าตอนนี้โครงการเราเรียกว่าพร้อมสำหรับการลงทุนแล้ว จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดการด้านแผนงบประมาณกรมทางหลวงก็จะมาพิจารณาว่า เสนอขออนุมัติเนี่ย ในปีงบประมาณใดต่อไปถ้าหากเรามีความพร้อมเราสามารถจัดลำดับความสำคัญโครงการเนี่ยเข้าไปเพื่อเตรียมขอในปี 65 ได้ นะครับดังนั้นเนี่ย แผนงบประมาณจึงผมต้องเรียนว่า หลังระหว่างการศึกษาเนี่ยเราคงต้องดูเป็นช็อตๆอีกทีหนึ่งว่าเราพร้อมสำหรับช่วงไหน เร็วสุดแปลว่าปีงบประมาณ 65
นายพรชัยกล่าวอีกว่ารูปแบบอุโมงค์เป็นอุโมงค์ขนาด 2 ช่องจราจร มีช่องจราจร 3 เมตร 25 เซนติเมตร ความกว้างภายใน 9 เมตร 10 เซนติเมตร และมีทางเท้ากว้าง 1 เมตร ซ้อนทับกับแนวทางหลวงหมายเลข 2 ในทิศทางจากจังหวัดขอนแก่น เลี้ยวขวาไปจังหวัดสระบุรี มีความสูงช่องลอดไม่น้อยกว่า 5 เมตร 50 เซนติเมตร ความลาดชันของอุโมงค์4%ความยาวอุโมงค์ 929 เมตร ความยาวอุโมงค์ช่วงปิด 126 เมตร สามารถรองรับความเร็วออกแบบได้ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าอุโมงค์ทางลอดบริเวณหน้าศูนย์เพาะชำเทศบาลนครนครราชสีมา ลอดใต้ทางแยกนครราชสีมา และสิ้นสุดบนทางระดับดินบริเวณหน้าอู่ชินวัตรบริการค่ะ
ส่วนรูปแบบถนนระดับดินนะคะจะออกแบบให้มีขนาด 4 ช่องจราจรทิศทางไปจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีขนาดความกว้างช่องละ 3 ถึง 3.25 เมตรนะคะแล้วก็ออกแบบให้มี 3 ช่องจราจรทิศทางไปจังหวัดสระบุรี ซึ่งมีขนาดความกว้างช่องจราจรช่องละ 3 ถึง 3.25 เมตร มีการควบคุมทิศทางการเดินรถนะคะด้วยสัญญาณไฟจราจร ระยะทางรวมของโครงการอยู่ที่ 1.189 กิโลเมตรนะคะ โดยก็มีระบบการจัดการระบบระบายน้ำนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในอุโมงค์ที่มีตามมาตรฐาน โดยโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ ก็คาดว่าจะใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น 800 ล้านบาทนะคะ
ทางนี้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมจะจัดการประชุมเพื่อหารือแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอุโมงค์อีกอย่างน้อย 2 ครั้งนะคะ คาดว่าหากขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยเป็นไปตามแผนที่วางไว้ จะสามารถเริ่มก่อสร้างได้ภายในปี 2565 และใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปีค่ะ